ก็คือทางตลาดมีปัญหาในเรื่องของกิจการเปิดโดยไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียก็คือผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ซึ่งถ้าเราไม่มีระบบบำบัดในการทิ้งน้ำลงสู่สาธารณะทางเทศบาลเขาก็จะไม่อนุญาตให้เราเปิดตลาดครับผม
ก็ได้ทางวิศวกรแต่ละคนเขาก็จะออกแบบมาให้เราแล้วเราก็เลือกให้ทาง M-TECH เข้ามาดู
ตลาดนี้ก็อายุราวๆประมาณสี่สิบกว่าปีได้ครับ รุ่นแรกคือรุ่นอากงเขาทำเขาก็เป็นรุ่นที่สร้างนะครับส่วนรุ่นที่สองคือรุ่นรุ่นของพ่อผมก็เป็นรุ่นสืบทอดต่อเนื่อง แต่รุ่นที่สามคือรุ่นแก้ปัญหาเพราะว่ารุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเขาไม่มันยังไม่เกิดปัญหา มันมาเกิดปัญหาที่รุ่นสามคือรุ่นผมครับ คือเรื่องระบบบำบัดทำไมเราถึงเข้ามามาทำและก็มาดูแลตรงนี้คือมันเป็นกฎหมายฮะกฎหมายเขาบังคับให้เราต้องมีระบบบำบัดกับตลาดสดซึ่งถ้าเราไม่มีระบบบำบัดในการทิ้งน้ำลงสู่สาธารณะทางเทศบาลเขาก็จะไม่อนุญาตให้เราเปิดตลาดครับผม
ก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกอ่ะแอนเพิ่งเข้ามาทำงานเมื่อปีหกสามเนาะก็คือทางตลาดอ่ะมีปัญหาในเรื่องของการ กิจการเปิดโดยไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียก็คือผิดกฎหมายอยู่แล้วก็คือทางเราก็เลย ทำจดหมายแจ้งสาธารณสุขเทศบาลอย่างเงี้ยค่ะว่าทางเราไม่มีพื้นที่เราก็เลยมองด้านหลังแล้วก็เคลียร์ตึกออกแล้วก็หาผู้รับเหมามาทำก็ได้ทางวิศวกรแต่ละคนเขาก็จะออกแบบมาให้เราแล้วเราก็เลือกให้ทาง M-TECH เข้ามาดู
คือด้วยด้วยการบริการของเขาเขาเขาคุยแล้วมันมันเข้ากับ จุดที่เราต้องการพอดีฮะ
เซลล์บริการดี
เซลล์บริการดี
วิศวกรก็ออกแบบดี ส่วนหนึ่งที่ที่ทางเซลล์แนะนำมาก็คือว่า เซลล์เขาจะดูแลตั้งแต่เรื่องของการติดต่อการประสานงานเนาะกับหน่วยงานทั้งหมดให้ก็คือดูแลทั้งหมดในเรื่องของเอกสารการขออนุญาตแล้วก็ รวมถึงการใช้ไฟขอมิเตอร์ไฟก็ดูให้อะไรเงี้ยค่ะทางเราก็เลยเลือกการบริการของ M-TECH
เขาจะใส่ใจรายละเอียด
ใช่
ครับ
แล้วก็ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราคาแล้วก็ service หลังการขาย
ในเรื่องบริการการดูแลของเขาเขาก็โทรปุ๊บก็มาครับมาดูตลอดทุกครั้งที่โทรไปครับผม ยุ่งยากมากเลยครับเพราะว่าได้คุณแอนเขาวางแผนช่วยกับทาง M-TECH เขาวางแผนร่วมกันว่าจะรื้ออะไรส่วนไหนก่อนเพราะว่ามันมีโครงสร้างตึกเก่าเราต้องรื้อโครงสร้างตึกเก่าทิ้งก่อนฮะ มันก็เลยยุ่งยากตรงนี้เพราะว่าพื้นที่เราจำกัดครับผม
เขาก็จะดูตั้งแต่ระบบท่อเก่าของเราด้วยเนาะ
ที่เขาแนะนำ ฮะเขาจะดูโครงสร้างท่อเก่าเรา
ก็ดู ก็ดูพวกเรื่องของท่อระบายน้ำภายในตลาดว่าตรงไหนที่มันต้องมารวมแล้วก็ตรงไหนที่มันจะไหลรวมมาได้แล้วก็แนะนำแนะนำก็คือขั้นตอนของการเขาเรียกว่าเดินระบบทั้งหมดค่ะก็คือแนะนำหมดทุกอย่าง
ใช้ต้นทุนน้อยที่สุด เปลี่ยนแปลงไปในด้านหนึ่งครั้งด้านแรกเลยคือเราถูกกฎหมายแล้ว เราเราเปิด
เปิดตลาดได้
เปิดตลาดได้ตรงนี้ครับมันตอบโจทย์เราตรงนี้สองไอ้ส่วนที่จะตามมาคือเราได้ค่าน้ำที่ผลมันก่อนทิ้งมันจะได้ค่าน้ำตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขเขาครับ
แล้วก็พัฒนาต่อเนื่องเนาะจนได้เป็นตลาดสดน่าซื้อ แล้วก็ ปีหนึ่งแล้วก็อีกปีหนึ่งก็เป็นตลาดสดเอ่อวิถีใหม่ ก็คือมันถูกถูกระเบียบหมดก็คือทั้งเรื่องของการปล่อยน้ำเสีย การเรื่องของดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็ทุกอย่างในของชุมชนคือเราได้หมด
ครับ
สองปีซ้อนติด <laughs> หลังจากทำ
สำหรับผมผมประทับใจในคำแนะนำเขานะครับ แล้วก็ในงานบริการหลังการขายโดยที่ บางอย่างเราคิดไม่ถึงว่าเขาจะจะมีให้เราฮะ บริการหลังการขายเขามีให้เราจริงๆครับ
เอ่อก็เรื่องน่าจะคุณภาพสินค้าด้วยค่ะ คุณภาพสินค้าที่เขาสามารถออกแบบมาแล้วก็ให้มันตรงกับความต้องการของเรา แล้วก็แล้วก็เรื่องของการบริการหลังการขายทุกอย่างค่ะ ก็คือได้หมดทั้งเทคนิคทั้ง service ได้หมดเลยค่ะ
ปัญหานะครับก็คือค่าของน้ำเสียของตลาดเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ก็คืออาจจะเกิดจากเรื่องของการคำนวณครับคำนวณเรื่องน้ำเสีย ปริมาณการใช้น้ำแล้วก็แหล่งกำเนิดน้ำเสียมาจากแหล่งไหน อาจจะเกิดจากสาเหตุที่ว่าปริมาณการใช้น้ำจากแผงตลาดมากเกินไป เราเข้ามาก็คือเรื่องของการสำรวจพื้นที่ก่อนครับสำรวจพื้นที่ในเรื่องของจำนวนแผงตลาด แล้วก็จำนวนคน แล้วก็แหล่งกำเนิดน้ำเสียครับคร่าวๆถ้าไม่มีการ maintenance หรือว่าการดูแลรักษานะครับเป็นประจำก็จะเกิดผลเสียต่อสภาพแวดล้อมข้างเคียงนะครับถ้าน้ำเสียไม่ผ่านส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็เรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับไม่ไม่พึงประสงค์นะครับก็จะเกิดปัญหาในส่วนของคุณภาพน้ำเสียที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้โดยตรงครับในการที่ M-TECH ที่เข้ามาดูแลเราเราทั้งให้ทั้งความรู้ แล้วก็ให้ทั้งทั้งระบบที่เป็นหลักการทางวิศวกรรมสุขาภิบาลเลยนะครับตัวนี้ก็คือให้น้ำเสียเนี่ยผ่านเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพบำบัดที่กฎหมายทางเทศบัญญัติกำหนดนะครับผม